ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องถึงเวลาซีรีส์ และในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Love Song for Illusion เพลงรักชะตาลิขิตตอนที่ สิบ กันนะคะ หากคุณผู้ชมทุกท่านพร้อมกันแล้วก็เชิญมารับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ นางเอกและพระเอกสวมกอดกันอย่างแนบแน่น ท่ามกลางความปลาบปลื้มที่ได้พบกันอีกครั้ง พระเอกก็ได้หลั่งน้ำตาออกมาด้วยความยินดีที่เห็นว่านางเอกยังมีชีวิตอยู่ เขากล่าวโทษตัวเองที่เป็นสาเหตุที่ทำให้หลายคนต้องมาตาย เพราะว่าเขาไม่สามารถช่วยใครออกมาจากกองเพลิงได้ เป็นเพราะข้าทำให้คนหลายคนต้องมาตาย ข้ามันไม่ได้เรื่อง ด้วยความรู้สึกผิดเขาก็ตะโกนออกมาสุดเสียง ส่วนขันทีหนึ่งก็ร้องไห้กล่าวคำลาโนรู หากชาติหน้ามีจริง ขอให้เราเกิดมาเจอกันอีกในฐานะพ่อและลูกนะ เมื่อนางเอกและพระเอกเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ แจอีก็ได้รายงานว่าเขาได้นำหญิงสาวทั้งหมดไปยังที่ปลอดภัยแล้ว นางเอกเลยถามพระเอกว่าเขาจะทำอย่างไรต่อ พระเอกเลยตอบไปว่าแม้ข้าอยากจะลงโทษซาโจยุนให้หนำใจ แต่เขาก็จะทำเป็นไม่รู้เรื่องอยู่ดี คงต้องเฝ้าสังเกตอย่างใกล้ชิด เพื่อหาจังหวะที่เหมาะสมในการจับตัวเขา ก่อนที่ทั้งสองจะแยกย้ายกัน พระเอกบอกกับนางเอกว่าให้ดูแลตัวเองดีๆ ถ้าชีวิตเธอเป็นอะไรขึ้นมาเขาจะอยู่ไม่ได้ ถ้าชีวิตข้าไม่มีเจ้าอยู่ คงไม่มีความหมายแน่เลย และนางเอกเองก็รู้สึกเดียวกันแบบเขา อีกฝั่งของอักฮีที่อยู่ในห้วงว่างก็นั่งตัดพ้อที่นางเอกไม่เคยสนใจ และเขาก็สังเกตว่าตัวเขานั้นกำลังค่อยๆเลือนลาง ระหว่างทางที่พระเอกกำลังเดินทางกลับวัง พระเอกก็ได้เห็นความทุกข์ยากของประชาชน เขาเลยให้คำมั่นสัญญาอย่างเงียบๆว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ประชาชนต้องทุกข์ทรมานหรือเสียชีวิตต่อไปอีก ทันใดนั้นเขาก็เห็นฝูงชนมุงดูประกาศข่าว เลยให้องครักษ์จีไปตรวจสอบดู ในระหว่างที่องครักษ์จีกำลังเดินไปตรวจสอบ จู่ๆก็มีเด็กชายคนหนึ่งวิ่งมาแจกแผ่นประกาศ ซึ่งในนั้นกล่าวว่าพระราชาคือผีร้าย และเป็นหายนะของอาซาเท ในขณะเดียวกันกลุ่มเสนาบดีก็ได้บุกไปที่ลับขององค์ชายยุนเพื่อตามหาบางสิ่งบางอย่าง แต่ทว่าองค์ชายยุนกลับเก็บกวาดของไปเรียบร้อยหมดแล้ว ส่วนองค์ชายยุนก็โกรธมากที่ลูกน้องนั้นทำงานพลาด เขาเลยจับพวกนักโทษมาเฆี่ยนตีเป็นแพะรับบาป และอ้างกับพระเอกว่าคนพวกนี้ไม่มีความสามารถ พระเอกเห็นแบบนั้นก็ได้สั่งพวกทหารให้ปล่อยตัวผู้บริสุทธิ์ และเรียกให้องค์ชายยุนไปคุยด้วยกัน พร้อมกับสื่อให้องค์ชายยุนรู้ว่าเขารู้แล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังการค้ามนุษย์ทั้งหมด องค์ชายยุนเลยโต้กลับไปว่านี่เป็นความผิดของฝ่าบาทองค์กร พร้อมกับขู่เป็นนัยๆว่าจะเปิดโปงเรื่องนี้ให้ประชาชนรับรู้ และตอนนี้ข้างนอกก็ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับฝ่าบาทที่ว่าโดนผีร้ายเข้าสิงอยู่ ถ้าข่าวลือพวกนี้หลุดออกไป ประชาชนก็จะเกลียดชังฝ่าบาทมากกว่าเดิมนะพะยะค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของพ่อแท้ๆขององค์ชายยุนก็เกือบถูกตัดนิ้ว เพราะว่าเล่นการพนันโดยไม่มีเงิน แต่ทว่ามูดันก็มาช่วยไว้ได้ทัน และซื้ออาหารให้ พร้อมกับมอบเงินให้ โดยอ้างว่าองค์ชายยุนเป็นคนฝากมาให้ ในท้องพระโรง พระเอกก็ได้ประกาศให้ทุกคนได้ทราบว่าเขาได้ปลดองค์ชายยุนออกจากหน้าที่ทุกอย่างในวัง และหากใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์ชายยุนและสารภาพทุกอย่างออกมา ก็จะได้รับการเบาโทษ ขุนนางทั้งหมดก็พากันคุกเข่าต่อหน้าพระราชาที่มีเมตตา พระเอกก็เริ่มแสดงอำนาจความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ จนองค์ชายยุนเริ่มสงสัยว่านี่ใช่ซาโจฮยอนหรือไม่ เขาจึงได้เรียกชุนตาออกมา ให้ชุนตารีบหาวิธีกำจัดซาโจฮยอน และถ้าชุนตาไม่ทำตามที่เขาสั่ง เขาจะจับยันผียัดใส่ปากชุนตา ต่อมาพระเอกเดินทางไปยังที่ซ่อนขององค์ชายยุน และใช้ความสามารถในการสัมผัสลม สั่งให้ทหารทุบทำลายกำแพง ก่อนจะพบห้องโถงที่ว่างเปล่า อีกด้านหนึ่งขององค์ชายยุนก็ได้เดินทางไปพบกับองค์ชายคารมแห่งจินฮวี คารมก็ได้บอกว่าเขาได้รับเชิญให้ไปพบกับพระเอกในวันพรุ่งนี้ องค์ชายยุนก็พยายามห้ามองค์ชายคารม ท่านก็เห็นไม่ใช่หรือว่าความสัมพันธ์ข้าระหว่างซาโจฮยอนมันไม่ลงรอยกัน คารมเลยบอกว่าเขาจะไม่ไปก็ได้ ก็ต่อเมื่อองค์ชายยุนนำตัวนางเอกมาให้เขา เพราะว่าคารมนั้นหลงรักนางเอกตั้งแต่แรกเห็น นางเอกซึ่งที่จับตาดูองค์ชายยุนอยู่ตลอดก็รับรู้เรื่องนี้ และขอให้แจอีอนุญาตให้เธอทำในสิ่งที่เสี่ยงเสี่ยง มูดันและกึมฮาวาก็ถกเถียงเรื่องข่าวลือที่พระเอกนั้นมีวิญญาณร้ายเข้าสิง ปรากฏว่ามูดันรู้เรื่องของอัคฮีมานานแล้ว แต่ยังคงปล่อยผ่าน เพราะอยากให้ลูกสาวแต่งงานกับพระเอก ต้องการให้กึมฮาวาเป็นสตรีที่ทรงอิทธิพลที่สุดในอาซาเท และมูดันก็ยังรู้อีกว่ากึมฮาวาเคยมีความสัมพันธ์กับองครักษ์จีมาก่อน ก่อนที่จะมาแต่งงานกับพระเอก มูดันเลยเตือนลูกสาวและบอกให้ลูกสาวรีบตั้งครรภ์เพื่อรักษาสถานะไว้ กึมฮาวาจึงได้เดินทางไปที่พักขององครักษ์จี และขอให้องครักษ์จีช่วยเรื่องนี้ แต่เขาก็ปฏิเสธ กึมฮาวาเลยขู่ว่าเธอจะตะโกนไปข้างนอกให้คนรู้ว่าองครักษ์จีนั้นเคยขืนใจเธอ แต่องครักษ์จีก็ยืนการปฏิเสธ บอกว่าถ้าเขาถูกประหารชีวิตก็จะไม่มีทางช่วยเธอเด็ดขาด กึมฮาวาได้ยินแบบนั้นก็เลยออกจากตำหนักไป ในคืนนั้นที่พระจันทร์เต็มดวง ชุนตาในร่างผู้ชายก็ปรากฏตัวต่อหน้าอัคฮี ชุนตาก็ได้บอกให้อัคฮีออกมา เพื่อวางแผนกักขังพระเอกไว้ในแท่นกักขังวิญญาณ แต่อัคฮีก็ปฏิเสธไป เพราะเขาได้เห็นภาพที่นางเอกและพระเอกแสดงความรักและจูบกันใต้แสงพระจันทร์ อีกฝั่งขององค์ชายยุนก็ได้ไปหาชุนตาในร่างผู้หญิง ที่ตอนนี้ถูกจับตัวมัดไว้อยู่ ชุนตาให้องค์ชายยุนสร้างสถานการณ์ โดยการจับตัวนางเอกมาทรมาน เพื่อหลอกล่อให้อัคฮีมาช่วยเธอ ในเช้าของอีกวัน มูดันก็ได้เปิดโปงเรื่องพ่อแท้ๆขององค์ชายยุน และขู่องค์ชายยุนว่าทีนี้ท่านรู้แล้วใช่ไหมว่าท่านต้องเชื่อฟังใคร ฝั่งของพระเอกและนางเอกก็มาหารือวางแผนกัน โดยนางเอกเธอก็ได้บอกว่าเธอจะใช้ตัวเองเป็นเครื่องมือในการต่อรองกับองค์ชายคารม ซึ่งตอนแรกพระเอกก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับแผนนี้สักเท่าไหร่นัก แต่ยังไงเขาก็ต้องยอมนางเอกอยู่ดี และในขณะที่พระเอกกำลังหารือกับองค์ชายคารม เรื่องเขตแดนระหว่างจินฮวีกับอาซาเท นางเอกก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าองค์ชายคารม เมื่อองค์ชายคารมเห็นนางเอกก็นึกถึงวันที่นางเอกมาขู่ให้เขาปล่อยตัวผู้หญิง และเมื่อนางเอกจากไปก็ดันเจอกับฮวงกุลที่มาขอบคุณเธอ ในระหว่างที่ฮวงกุลกำลังกอดนางเอก ฮวงกุลก็ได้หยิบเข็มออกมา อีกฝั่งของพระเอกก็ได้หาทางลงโทษองค์ชายยุน แต่ทว่าองค์ชายยุนก็อ้างว่าตัวเองเป็นบุตรคนโตของกษัตริย์ พระเอกก็ตอบโต้ไปว่าเป็นสายเลือดของกษัตริย์งั้นหรือ ทั้งๆที่ท่านก็รู้ตัวเองว่าท่านไม่มีสายเลือดของกษัตริย์อยู่เลย เมื่อองค์ชายยุนได้ยินแบบนั้นก็สตันไปพักหนึ่ง พระเอกจึงได้สั่งให้ทหารจับตัวองค์ชายยุนไปสืบสวน และในขณะที่กำลังสืบสวนอยู่นั้น องค์ชายยุนก็ได้เริ่มการแสดงละคร โดยบอกว่าเขามีเรื่องบางอย่างที่ต้องบอกให้ทุกคนได้รับรู้ ก่อนที่เขาจะพูดขึ้นมาว่าพระราชาของเราในตอนนี้กำลังโดนผีร้ายเข้าสิง เมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นก็ตะโกนด่าองค์ชายยุน และในขณะที่พระเอกกำลังมุ่งหน้ามาหาองค์ชายยุน พระเอกก็ได้ถูกชุนตาในร่างผู้หญิงสะกดไว้ ก่อนที่องค์ชายยุนจะได้เรียกลูกน้องของตัวเองออกมา และนำตัวหญิงสาวที่ถูกคลุมหัวไว้แต่งตัวคล้ายกับนางเอกออกมา เมื่อผู้หญิงคนนั้นได้รับบาดเจ็บที่ขา พระเอกก็กรีดร้องออกมา ท่ามกลางแสงพระจันทร์ที่สาดส่องลงมา และสายตาของทุกคนก็จับจ้องมาทางพระเอก ในที่สุดอักฮีก็กลับเข้ามาครอบครองร่างได้อีกครั้ง เมื่ออักฮีเข้าไปช่วยผู้หญิงคนนั้น และเปิดถุงคลุมหัวออก ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่นางเอกกลับเป็นฮวงกุล องค์ชายยุนเมื่อเห็นแบบนั้นก็ได้ใจท้าทายอักฮีให้มาประลอง ในขณะที่นางเอกยืนอยู่บนหลังคาพยายามตะโกนเรียกพระเอก ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสปอยซีรีส์ในตอนนี้ และหากไม่อยากพลาดความสนุกในครั้งต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ